คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เขย่าสามเปิดกะสิเมื่อได้ อืม มาออกดีอยู่ด้วยนี่
ทำยัง ไม่พลาดเลย
มา
เอา
ไป อยู่ไสล่ะ เอาไป ไปไป ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เคยมานั่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย ลงมาอย่างนี้
เปิด
โย เอา สูงมาใส่
สูงว่าใส่เสียใจด้วยนะ มันจะออกตอง
ผ่าปากเต็งต่ำ
เรียบร้อย ออกมา ถ้าปากเต็งตั้มมันบ่
ผ่าปากเต็งต่ำ
รู้เรื่อง
ฝากติดตามเอาไปเลย
อืม
อยากขึ้นบ่
บ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้ะ
สูง
สูง
ปลาก็ถือคักแต่ว่า
สี่ห้าหกเต็มเครื่อง
ว่าอยู่ ก็มั่นใจแล้วสิออกมาแน่เลย
เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกินเลย
สอง เจ็ด
อืม
แปดเก้า
เออ
ก็ละ5,000
5,000
อันนี้เก้าใบ
5,000
5,000
5,000อัน
อันนี้ก็
เออ
เต็มเครื่อง
หมื่น 15,000โอเคกินไป
เรียบร้อยเต็มเครื่องมานี้เจ้าจะจับไปใส่ได้พูดละเมาอยู่พูด
5,000 เอา
โอ
พูดละเมาอยู่พูด
้ยเนาะ เช็คแขนแต่ว่า
สบายใจแล้วคอยวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งไปก่อนนะ15,000สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็ง15,000 30,000เอาไปแบ่งกัน
แม่งกันสามก้อนสามกล่องผู้ใดลงยังแน่
แบ่งกัน ห้ามทะเลาะกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของข่อย 15,000
เอาเต็งไหม
อิหยังนี่
เต็งมันมีอยู่15,000
เต็งมันมี 15,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ย มานี่ มันจะสุดอันนั้น
เต็งสามก้อนของเจ้เต็งอิหยังแน่สิถาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป ขอเต็งหกเต็งห้า
เออก็เอาไปที่ละ
ค่าละหมื่นขออะไร20,000
เออก็ได้20,000
อืม
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม ของมันบัดนี้
เด้อมันไม่อยู่เก่าไว้เด้อหนึ่งสอง
เก้าใบ
มึงใส่ยังไง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ของมันเบิดเนี่ย
มีสอง
ห้า
เจ้าได้ต้นอยู่บ่
อ้าวสามใบ
ตัวหาสามเดี๋ยวตัว
สามใบสามใบ 15,000ไม่รู้นะว่า
เอา
สาม
ของใคร
สาม
ใบนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อเจ้า
ของข่อยเบิด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อของเพิ่นเบิด
เอาสองใบเอาไป
อืมเอานี่เหลืออีกสองใบ
หนึ่งสองสามสี่
ของเพิ่นเบิดว่าซั่น
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสองใบเอาไป
อืม
อีก10,000เอาขึ้นไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบป้าดคือ เสียแขนในตานี่
เอา
โบเคยสั่นออก
คือสั้นมากกว่าเรากระเดียแต่สี่ห้าหก
ฟัง
เจ้ายับไปทางจะไปยังยับไปมันตรงเออโอเค
ฟัง ฟังเด้อ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
เอาสี่
หกสอง
แม่ตรงนี้ดิ
กินยัง
เต็งสูงหรอวะ คือว่าเฮ็ดให้มันคือกันในเฮ็ดเต็งเกิง
เอาสิเมา
ไม่ค่อย ไม่ค่อย
จากบ่รู้แล้ว
อ้าวไปกินอยู่ที่สองยักษ์เจ้าของเลย
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เอา
ลมพัดลมพัด
ของไผเนี่ย
จากบ่รู้
เอา
ไม่ค่อยเบิดนะ
ของคือมันเบิด
อยู่ใส่กระซ้างน่ะ
อืม
ผ้าปากเต่งตำ แยก
โอเค
แยกว่าเจ๊
บ่
เอาเปิด
เปิด
สี่ห้าหกอีกซะเนาะ
โอ้ยอย่าสิว่าต่อเห็นเอียวอ่ะ
หกจ้ะ
553
เออ
อืม
หนึ่งสองสาม
โดนห้าสามกับเต็งห้าเต็งสูง
ตายขนาด
ห้าสาม
5,000
5,000
5,000สองใบโอเคหูเรื่อง
อืม
โอ้ยเห็นสามเห็นหา บ่มีอีดีตัวต่ำเนี่ย
อืมกินได้วะเนี่ยเจี๊ยะเจี๊ยะมัน
บ่มีอีดีตัวต่ำนี่นะ
ตามเรานะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งสูง สี่ห้า สามสี่ห้าเต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
ได้สองดอก
กด
ของเจ๊วะ
หาสองดอก
เออได้เจ้าเต็ง 5,000บ่
เออแม่น อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้15,000 น่ะถึกแล้วเอาเบิ่ง ฟัง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
โย
ตามเรา
ตาย เหมาให้แล้วเจ้ามืออยู่สามดอกสองดอกล่ะ
อืมแล้วจังสิ
ผู้รับเหมาเนาะก็ต้องเหมาอยู่แล้วแหละ <laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้า หืม
ตามเรา
อุดเอา หนึ่งสองสามสี่ห้า 653 โอเคทั้งหมดทั้งมวล
แม่นอีหยังอ่ะอีหยัง
อันนี้ 653
653บ่653
เอา เต็งต่ำผ้าแดง
โอเค
โอเครู้เรื่อง
เต็งต่ำกับผ้าแดง
456อีกซะบ่
ผ้าแดง
เรียบร้อยเต็งต่ำผ่าแดงไม่มี
เนี่ย
เต็งห้า
43นี่เอาอยู่บ่นี่43อ่ะ
ว่าที่สามของข่อย
อันเอียงนี่
อันนี้เต็งหก
เต็งหกบ่มี
สี่สามเอียวเห็นสีกับสาม
อันนี้เอียงนี่
653
653โดนแล้วนี่
จักใบห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบ
เออ
กิน
กินไปกินไป
เต็งหาใบ
อันนี้เต็งห้า
อ่า
ห้าใบเด้อ
เออพอดีสรุปได้ไป 20,000
เอออันนี้กินกิน
โอ้ตัวสี่สามเอียวมันบ่ขึ้นเลย
เอสี่สาม
อืม นี่
อะไร
มันจะกิน
25,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขาดทุนบ่ว่าตาเนี่ยวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15ไป
เอาเลยแม่ของไฟ43
ทออะไรเนี่ย
ของเราเบิด
ของขอใจมา20,000พอดี
นี่653
ขาด5,000ว่าแม่นบ่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่สิว่าขาด 5,000จะให้ข่อยจ้าง 25,000 มันหาใบบ่แม่นบ่
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นั่นขาด5,000ในวันเดี๋ยวทุนด้วยเนี่ย
สิมาขาดจั่งใดเนาะ เอาบ่
อืม
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยนึกว่าข่อยจ่าย 25,000หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา ไปเต็งห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ใช่ผ้าไฟมาเนี่ย
เอามาโหลดหาใบพอดีเออ
เออเอาหาไป ว้าว
อืม
จะมือใจว่าครบเลย
เฮ้
เออ
เอา
โอ้ยสี่สามเอียวนะ
สูงสามเทื่อเลยเด้
เบิ่ง
ต่ำไหมรอบนี้
เออ เออ
ต่ำไหมล่ะ เมื่อกี้สี่บ่ทันได้ปีน
เฮ้
พอสิใส่สี่ลงหนึ่งนี่
เอา เออ
บ้ายังสูงอยู่เด้อ
เอา เดี๋ยวลงสูงสี่แยกตาเนี่ย
หก
653
653อีกแล้ว
อืมไม่มีหกหรอกก่อน
อืม
อาศัยกินหก
เอ้ยคักกันเนาะตาเนี่ย
โอ้อายะมักอีหลีว่าคันลงสิบ่ต้อง
มันบ่เอาหนามมาลงมา
คันลงสิบ่เหมาได้บ่นี่
เอาหนามมาใส่นี่ไปเอามาให้แม่ใส่
ผ้าปากเต็งต่ำตัวเดียว
เหลือแต่ส้นนี่ไว้แม่นบ่
เออสูตรนี่ของข่อย
โอเค
ผ้าปากเต็งต่ำสี่สามเอี่ยว
รู้เรื่อง รู้เรื่องแล้ว 456คือเก่าหั่นแหละ
ผ้าปากเต็งต่ำ
โอ้ยถือ
ถือเต็งหกก็ได้วะ
อืม
5,000
นี่
เอาตัวเต็งต่ำเต็งต่ำ
กูบอกว่าเอาเต็งหกกูบอกว่าเต็งหกหยัง มัน
ผ้าปาก
นี่กินนะเนี่ย
กินไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ได้หมอนมาผิด ไป
12 13 14 15 16 17หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่าน้ำแข็ง 8,500
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด 8,500เอาตัวนี้ไป
นี่มาอยู่หมองนี้มันเป็นเย็น
กินนั่น
อันนี้กี่ใบ
ฮัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
อืม อืม
12 13 14
14,000
28,000 29,000
14,000
สอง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 หมื่นสอง
เอาอันนี้ไปเท่านี้
นั่นแหละเอามาอีก28,000
อันนี้ 14,000 28,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28,000
ขึ้นได้ไหมเห็นว่ากระได
อันนี้
เออเป็น
ไม่ได้อยู่นะ
นี่ 5,000นี่อีก5,000เป็น10,000นี่อีก5,000 15,000
15,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเต็งหกเอาไป 10,000
11 12 13 14 15ไป
เต็งหกของใคร10,000เอาไป เออจังสีนะแม่เนาะสามกับว่ามาเนาะ
อ่ะ ชม
บ่มาหกมา
มาจ้ะ
บ่มีหก
อันไรปะเนี่ยนี่
632
สี่นี่
เต็งเธอละ20,000เท่านั้นละ ตดตดเธอละ6,000เต็ง20,000แต่ตำเอวหกสูงได้15,000สเตท
5,000
เนี่ย
ยาว สเตทยาวได้18,000
สองแพรเนี่ยผ้าแดง
อืม
ตัวเต็งนี่ เอาไปเต็งสองเด้อเอาไปกากสามสอง มาเต็งสองหรอก
อ๋อกัก32สิ
อืม นี่นำ
เดี๋ยว
บ่อันนี้ข่อยเอา
ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปผ้าแดงแล้ว
อืม
หกฮะ
ผ้าแดงแล้วสองแพรนี่
อ๋ออันนี้เพิ่นเอาไปผ้าแดงนะเจ๊
โอ้อันนี้ก็ไปพืชแล้วดิ
อืม
เพื่อเดี๋ยวผ้าแดงแล้ว
พืชแล้วดิ ใส่ได้จักใบนี่
อันไหนเสียตัวไหน
เอาไปมาใส่6
เบิ้ง
5 6 3 2
อันนี้สูงเท่าไรนี่
มันได้18,000อ่ะ
6,000
คันต้นยาวได้18,000คันต้นจังซี่ได้
6,000 กับ 5,000
6,000น่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ด
เอานี่
เท่าไรล่ะ
นี่ละซ้ำนี่ ตำซีนี่15,000
อันนี้อย่างละ5,000
ตำเอียวนี่6,000 ตำซี
อืม
นี่
15,000
ตาม45,000
อ่า
632
อืม
แล้วก็ใส่32
อืม
โอเคเอาแค่ตัวเดียวเนี่ย
อืม เอาเปิดบัตร
สี่วะ
32นี่ 632 เป๊ะเลย
โอ้ย32 อีก
632เต็มเครื่องเลย ป้า
ตาย
ตายเลยวะเสียก็ได้วะ
ติโต อันนี้ นี่ซี่ตามข่อยกินนี่นี่
มาสิเต็งสองเด้
เออเดี๋ยวนับกัน
บ่เต็ง
5,000
มากากว่ะ
สี่ห้า
20,000
เจ้าก็เสียเต็มซ้ำข่อยละ
เสีย
20,000กับตัวนี้ 15,000
แต่ว่าข่อยนี่ข่อยได้
เอากินไป
ป้า 15,000เอา
ตัวนี้ 15,000 เลยเท่าไหร่
ก็ไล่ใส่กันบ่รู้นี่
มันถือหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นแสน
หก 15,000เป็น21 21ใบ
21 ใบ
21 ใบ อันนี้
150,000
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก
150,000บ่ต้องนับบ่
เจ็ด แปด เก้า สิบ
150,000
150,000ขาพีดีตัวนี้
ป๊าดเจอ
เนอะ
ที่โตซื้อคักถึงแน่เนาะ
32อีก
150,000
เพิ่นเปิดเบิ่งว่ายาเจนะเอา
หัวของมันหักเนาะ
โอนแค่แบงค์ได้บ่เจข่อยจังบ่ได้
อีหยังนี่เอาไม้ไผนี่
ข่อยจังบ่ได้ไอ้
จะเอาไม้ข่อยดิ
จ่ายเมื่อยมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยไปก่อนนี่
อืม
5,000น่ะ อีกเท่าไหร่ก็อีกหมื่นเดียว
แปด
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอนเอาโอนเอา
บ่
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบข่อยมีเงินอยู่หรอกนะกระเป๋าข่อยเอามาอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เพิ่นได้อยู่
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ40,000
40,000
แม่นบ่
อืม
อีกเท่าไหร่ก่อนเจ๊
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ60,000ได้แม่นบ่
อืม
โอ้ย
เต็งสูงไหมเนาะเต็งสูง
หนึ่ง สอง
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
<laughs> 11 ไฮโล
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เป็นแปด
เท่าไหร่ 80,000แล้วบ่เจ๊
แปด
ป้าคือเฮ็ดข่อยคักแท้วะ
80,000
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เอี่ยวคือประมาไว้เอี่ยว
ห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
บ่ได้บ่
ไป
มันมีหยังเนี่ยมี 32แล้วก็
32อีก40,000
สาม
มากากนี่ได้อีกไล่ใช่แล้วบ่
โอ้มันคืออะไรไป
สิบอะไรจ้ะพี่เจ้าเอาน้ำพี่
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
เอาน้ำคนเอาไปบุญ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้
อีหยังหั่นบอกก่อน
32
กัก32เสีย40,000
เออ
ก็ถือว่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นั่นน่ะอันต้นทุนตัวนั้น
กาก 32
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ วันที่นี้ยังอีก
บัดนี้4 5 6 15ใบโอ้ย
นะ
อัน6 5 6 6 3 2 15ใบ
หาใบมีหาใบ รอบแรกมีหาใบ
632ตอน
มีหาใบ
632อยู่นี่
เออเท่าไหร่
หาใบมีหาใบ
โอ้ห้าใบ
มัน10,000บ่
หาใบหาใบมีหาใบ
เท่าไหร่
632
เจ้าลงเท่าไหร่ที่แรกนะ
มีหาใบไหม
เออหาไว้
มีหาใบ
หาใบหาใบก็ได้30,000รวมทุน มันถึกเต็ม
7-3-2เปิดมาจะเอเลย
21 22 23 24 25 25,000คุณเอาไปแล้วอ่ะ โอ้
ป้า11
ปาดตัว
11เสียเงินโมเมนต์หน่อยเลย
บ่ได้ติ
150,000 คาพี่
เมิดตัวละ
เอา
กากสามตัว32หั่นนี่
โอ้ยเขาจะมือเขาใจไปเลย
ตัว 32ข่อยกระจายเจ้าไปและเด้ข่อยนับรวมเบิด
บ่เพิ่นบ่ได้เอาเนาะ ข้อยกินผู้เดียวเนาะ
สิไล่เอาเลย
เอา
ไล่เอาไล่เที่ยวนี้
ยายานบ่ถือ
ได้เอาหลายแท้ได้หลายล่ะยายเจ้
ข้อยยานบ่ถือก็ต้องไล่ทั้ง
เขย่ากินเจ้ก็น่าบาดเท่านี้
ไล่ทั้งที่ก็ต้องไล่มันได้เงินหนึ่งสองสาม
บ่ข่อยสิเขย่ากินเจ้าแล้วบ่ไหวแล้ว
แล้วแสนกว่านะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยเสียเงินเป็นแสนละ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขย่ากินเจ้อย่างเดียวเลย
ได้
ลงหยังเจ้เจ้าสิลงหยัง
สิลงยังบ่
ป้าติโตเจ้าคือหมันเด้อเจ้
มันเนี่ยเนาะ บาดนี้ลงตาแล้วมันลงกักแล้วบาดนี้มันมีทุนนะ
โอ้เพิ่นเล่นสลายกว่าเก่าเนาะนะเจ้เนาะ
เออสลาดเกินเลย ก็บอกว่าให้ไปกินปลาเนี่ยบอกแต่เจได้ ก็บอกว่าเจหายไปเอกแน่
อ๋อให้เจแล้วแยกกันตาเนี่ย
ยัง เสียหกโอ้อยากมาดอกตัวนี้ ป้าไปข้านี่เดี๋ยวขอบอกขึ้นมา
หืม
นี่
เจ้าสิยากติเจ้าสิเมาเอา
เออ
เออเอาเว้ามา
6 5 2
เอาเปิดบัดเนี่ย
6-5-2
เออ
652
เรียกว่า652 หัวตี
โอเคเออนั่นแหละ
ทั้งหมดผ่าปาดเต้งต่ำ
อืม
โอเค
อืม 6 5 3อีกแล้วเกิดว่า6 5 2 6 3
กินเบิดบาทเนี่ย
กินเบิดแต่ว่าก็ได้
เสียสูงตัวนี้
ทั้งผลใครทั้งผลเมา
อืม นับเบิ่งแน่ฮะ
5,000
นับเบิ่งแน่ฮะ
มันบ่ถือมันบ่ถือ
ตัวต่ำฮะ
อิหยัง
เอา6 5 2
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
652 มันบ่มีมันมีแต่
โอเคไป
อันนี้10,000
663กินเบิดนี่นี่ใจตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยว
เออได้หมื่นหนึ่ง นี่ของคอยนี่
ข่อยกิน
ไปเดี๋ยวเมื่อกินไป
โอ้
ง่าย
ใจเย็นๆเจ๊
โอเค
เพิ่นเมาล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษที
อันนี้มันอยู่หยังเนี่ยตัวนี้
หกหาครับหกหา
หกกลาง
กัก 65 10,000บ่
6-5
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
เออ
ได้15,000
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
หามเอ้ย
ตัวนี้ 5,000ได้10,000 เออ
อืม
ขึ้นไป
เพราะว่าเขาเจ้าเมาเบิดแล้ว เอาละข่อยได้ก๊อกสามเปิดข่อยก็ได้ทุนขึ้นแล้วนะ
โอ้ มันมีหามาเนาะ มีหามาได้เงินเลยดิ
6-5-3 เหรอ
อ้าวสูง
สูงเข้าไป6 5 15,000กัก
อ้าว15,000เอาไปหกเก้า
อืม เอา ฟัง
ฟังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาทำไมสิเปิดก็เปิดทำไม
อืม มันคือดังเก๊กมันวะ เอาไม่บ่วะ
มาเปิดปิดลงได้นี่
11แล้วเนี่ยนะ
อืม บ่เปิดหรอก
เปิดก็ลง
ลิ้นบ่
อืม
ยังวะ
อ้าว
โอ้ยตาสิบ่มั่นใจปานใดวะ
บ่มั่นใจ
ว่าสิเปิดอยู่เอารถเอารถคานออกดีบ่
ให้โอกาสเปิดแม่
ได้ลงเหรอ ลงเอารถ
ว่า มันจะบอกอีนี้ตัวนี้
โอ้ยออกอีดีแล้ว4 5 6จิ้งจกพักไข่ อิหยังนี่11 บ่ 11เรากินเนี่ยเอาไว้เนี่ย
11 แล้วนะ
อืม
อย่าเลย
เต็งหก
โอ้ยหาสี่สี่หาหาสี่
เต็งหกนี่เอาไปเต็งหกนะตัวนี้เอาไปเต็งสูงนะ
เต็งหกอยู่ใส่บ่เนี่ย
นี่
เต็งสูงเต็งสูงกับเต็งหกโอเครู้เรื่อง
นี่เต็งสูงนี่เต็งหกเต็งหกมาคือเก่าเอาไปจังสี่
เออเอาไป
632
โอเครู้เรื่อง
โอเค
เบิดนี่บ่632 มายามเด้ยามได้
เออ
สี่สามก้อนบัดที่นี่
632 เรียบร้อยข่อยบอกว่าสมาอยู่
เจ้บัดที่นี่
เจ้ามือ20,000บ่ได้15,000 นะเว้ย
แขนเถอะเนาะบัดที่นี่
เรียบร้อยนี่แหละข่อยสิจ่ายเจ้าตัวนี้
นั่นแหละข้อยกระจายเท่านั้นเด้อนี่จะเต็งหามันตินี่
20,000อันนี้
นี่ก็หาซี่
เออกลางหาสี่
กากหาซีนี่เท่าไหรนี่
สี่ดอกอีก
อะไร
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000
10,000ก็ได้ 10,000 เป็น 20,000เป็น20,000ตัวนี้
นะเจ้ามือกินไป
เดี๋ยวนี่นะ ตัวนี้ พอจ่ายบ่เนาะข่อย
อัน นั้น20,000
เจ้เงินแสนเจ้าเอาควักออกมารอจ่ายเพิ่น
ไม่อยากดอก
<laughs> ได้ไปบ้างหั่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทั้งหมดทั้งมวล 30,000
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไว้บ่เดียว
ทั้งหมดทั้งมวล 20,000 20,000 ก็ได้ 60,000
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ20,000
ได้60,000กับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ยได้กำไรอยู่4,000
กัก 10,000เท่าไหร่ นี่กัก10,000เท่าไหร่
เห็นว่าก็ได้
จากมือหนึ่งกระสอมเท่าตัวกระ 20,000
กลางหมื่นได้20,000 รวมทุน
20,000
บาทที่นี่กระสอมไอ้ตัวนี้มาอีก40,000
เดี๋ยวสิจ่าย60,000ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังอยู่คือเก่า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
บ่ได้เขย่าวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เสียเป็นแสนแหละเจ้า
เสียเป็นแสนไหม
สิบสามสิบสี่
เสียแสนหนึ่งพอดี
สี่สามก้อนเนาะ
สิบเจ็ดสิบแปด
เสียแสนหนึ่งเพิ่นได้มาเพิ่นได้แล้วเพิ่นเสียขึ้นหมด <laughs> ไปบอกว่าเจ้าอย่าเห่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยามเจ้าได้น่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเงินใส่กระเป๋าว่าทันได้อุ่นซ้ำเสียคืน
เท่าไหร่จ้ะคนมักเด่น
เสียคืนเบิดเป็นแสนเลยบัดนี้
มาที่นี่ตัวนี้ได้20,000
20,000
เออ
หนึ่งสองสามสี่
แสนหนึ่งพอดี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อันนี้เท่าไหร่ 80,000
80,000
อันนั้น 20,000 แสนหนึ่ง
สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบแล้วบ่ตัวนี้
<laughs> ได้ไปมั้ง
ฮะเอาจ่ายมาอีก 20,000
จ่ายมาเท่าไหร่แล้ว
80,000
80,000ละอีกสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นหนึ่ง
พอดีว่าแสนติ
ว่าแสนหนึ่งยังวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหลังจากแสนได้
จะได้มาบ้างฮะ เออ
ได้น้ำดอกก็ตั้งหากมันต้องเบิดเหรอ
อ๋อ
ว่าเหมือนว่าคือแฟบ
ว่า
คือกระเป๋าแฟบแต่สำหรับวะ
สี่สามก้อนเนาะ
บ้า เอามากใส่กับหมดเพาะมาสี่
สี่สามก้อนเนาะ
เอามาขวดเอามาเรือ
ก็เจ้ากินเจ้าแล้ว เอาเบิ่งเด้อ
จะมาเองจะกระโดดกระเดีย
อ่ะเบิ่ง